ง่ายเนี่ยเรื่องแรกที่ผมอยากจะคุยคือเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะเนื่องจากรถ BMW ทุกรุ่นเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ท้ายรถนะฮะ จุดจ้ำไฟอยู่ด้านหน้า อันนี้ปัญหาที่เราเคยเจอก็คือว่าอย่างคุณสุภาพสตรีก็ดีในการใช้รถนะครับ ไฟไปหมดกลางทางหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้แท็กซี่มาช่วยเหลือหรือว่าเป็นเพื่อนๆก็ดีนะครับมาช่วยเหลือปรากฏว่าเปิดฝากระโปรงหน้ามาหาแบตเตอรี่ไม่เจอจำไฟไม่ได้นะฮะก็เลยอยากจะบอกว่า มีสัญลักษณ์บอกค่อนข้างชัดเจนอยู่ ตัวลูกบวกและสีแดงเราดึงฝาขึ้นมานะครับจะเจอสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่นะครับเจอเป็นตัว คีบเหล็กตัวนี้ ก็คือนำขั้วบวกของไอตัวสายคีบสีแดงมาคีบตรงนี้ได้เลย ส่วนขั้วลบนะครับหลายท่านอาจจะมองว่าคีบตรงไหนก็ได้นะฮะแต่ของ BM ครับทำช้อจุดเอาไว้ตรงนี้ นะครับ คือตรงนี้จะลงกาวดีที่สุดนั่นเองนะฮะแล้วก็จะคีบได้แบบว่าจับหน้าสัมผัสได้เต็มกว่า แล้วก็เรื่องของการเติมน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฉีดกระจกหรือน้ำหม้อน้ำนะครับ ก็จะมีจุดบอกอยู่ 2 ตัวตรงนี้นะฮะน้ำฉีดกระจกในบอกมีสัญลักษณ์บอกนะฮะถ้าเกิดว่าน้ำขาดน้ำพร่องเนี่ยก็จะโชว์สัญลักษณ์ตัวนี้ให้อยู่แล้วที่หน้า onboard ใช่นะครับส่วนน้ำของหม้อน้ำจะมีไปขึ้นรูปหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มีรูปบอกครับว่าถ้าเกิดน้ำขาดเนี่ยลูกลอยจะเป็นยังไงนะฮะบอกอยู่ min กับ max แสดงว่าถ้าเกิดเราเปิดฝามาเนี่ยลูกลอยจะต้องกระเด้งขึ้นมานะครับถ้าระดับน้ำเนี่ยโอเค น้ำทั้งสองตัวนะฮะมาคุยเรื่องน้ำของหม้อน้ำนิดนึง ถ้าหลาย ๆ ท่านถามว่าถ้าน้ำพร่องเนี่ยเติมเองได้ไหมเติมได้นะครับ ดูเป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อน้ำยาอะไรมาผสมทั้งสิ้น ส่วนตัวน้ำฉีดกระจกนะครับ ถ้าอยากจะเติมยังไงเนี่ยอย่างเช่นเติมหมายถึงว่าใส่พวกน้ำยาอะไรก็ดี ควรจะเอาน้ำยาเนี่ยไปตีผสมน้ำข้างนอกก่อนแล้วค่อยเทใส่นะฮะเพราะเนื่องจากเห็นบางครั้งเนี่ยลูกค้าเนี่ยบีบเป็นแชมพูลงไปเลยนะครับ มันจะเป็นตะกอนนั่นเองนะครับ มันไม่ตีเจือจางกับน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวถัดมานะครับ คือกระปุกน้ำมัน power ซึ่งตรงนี้ถามว่าจริงๆเราต้องตรวจมันตรวจเช็คอะไรขนาดนั้นไหมจริงๆ ถ้ามันไม่ได้แบบรั่วซึมเลยเนี่ยแทบไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ ก็ทุกครั้งที่เข้ามาสวิตฝ่ายสวิตเขาจะดูให้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของน้ำมัน power นะฮะ มองทางขวาครับ สิ่งที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามหานะครับ คือการวัดน้ำมันเครื่องยนต์ไม่มีนั่นเองนะครับในคือตัวนี้เราใช้เป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันนะฮะซึ่งเมื่อกี้ในเรื่องของ on board เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากเช็คเข้าไปเช็คใน on board ได้เลยทันทีนะครับที่บอกเป็นระดับเลเวลให้ โอเคครับสำนักเครื่องยนต์ก็ผมเน้นแค่ว่าเติมน้ำยังไงจ้ำไฟตรงไหนแค่นั้นเอง นะครับ